โจทย์ข้อนี้นะครับ จงหาค่า x ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ อ่ะ มี แปด อยู่ สาม ตัวนะครับ แปด x แปด กำลัง x ตัวแรกนะครับ เขียนเหมือนเดิมก่อนนะครับ แปด กำลัง x ต่อมานะครับ ลบแปด กำลัง x บวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสามารถแยกได้เป็น ลบแปด กำลัง x คูณกับ แปด ได้ เพราะว่าฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ตัวนี้พอดีนะครับ ตัวต่อไปเราก็บวกนะครับ แปด กำลัง x คูณกับ แปด ยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด จัดรูปด้านนี้นะครับ ตัวร่วมก็คือ แปด กำลัง x เราดึงออกมานะครับ ได้เป็น แปด ยกกำลัง x ตัวแรกดึงออกไปแล้วเหลือ หนึ่ง นะครับ ลบแปด คูณบวกด้วยนะครับ แปด ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งผลบวกด้านในนะครับ ผลรวมด้านในนั้นมีค่าเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เราย้าย ห้าสิบเจ็ด ไปหาร สองร้อยยี่สิบแปด ดังนั้น แปด กำลัง x ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด ส่วนด้วยนะครับ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งหารแล้วมีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้นเราก็จะได้ แปด x เท่ากับ สี่ นะครับ ซึ่ง แปด x ก็คือ สอง กำลัง สอง กำลังสาม นั้น สอง กำลังสามคูณ x เราจะได้เป็น สอง ยกกำลัง สาม x ด้านนี้ สี่ ก็คือ สอง ยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ สาม x เท่ากับ สอง x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม ตอบข้อที่สอง